หุ่งครับ อันนี้เดี๋ยวสิได้มาตำบักหุ่งแล้วครับท่านผู้ชม มันเข้ากันกับต้มหน่อไม้โจดเด้ หมักพริกสดใส่ลงไป เอาเผ็ดๆเลย ผมใส่พริกบักหลายเด้ พริกสดอยู่ด้านหลังนี่แหละครับ นี่ แล้วก็จะเติมกระเทียมด้วยครับ เพราะว่าผมใส่กระเทียมนะมันยังหอม นี่กระเทียมลงไปตำเลยครับ หมักพริกกันกระเด็นใส่ ตำพริกก่อนแหละครับ โอ้หนอจวดเข้ากันคักท่านผู้ชม ครับตำบักหุ่ง หามาใหม่ๆแบบนี้ มาต้ม หวานดีขนาดละหนอจวด มันต้มจืดไว้เด้หนอจวด แต่ว่ามันสิได้มาตำบักหุ่งท่านผู้ชม มาแซ่บๆนำกัน อาหารอีสานง่ายๆขาดบ่ได้ ก็คือตำบักหุ่งนี่แหละครับเฮ็ดง่ายแล้ว กินได้ตลอดครับผมตำบักหุ่ง ผมมักกินกับผักขาต้มหน่อไม้ก็เข้ากันอยู่ ผักขาสดๆนี่โอ้แซ่บหลายเด้อท่านผู้ชมไปกินกับตำบักหุ่งลองเบิ่งเด้อ ผมนี่ขาดบ่ได้ดอกผม มีตำบักหุ่งผมสิย่างหาเก็บผักขาโลด นี่ จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมสิใส่ถั่วพร้อมเดี๋ยวถั่วลงตำกัน ใส่ถั่วนำใส่ทั้งถั่วทั้งตอนบักหุ่ง แซ่บๆ ใส่ถั่วด้วยยำกุ้มๆ ตำถั่วครับบัดนี้ ใส่ปูดอง หน้านี้ปูดองปูมันหลายครับเอามาดองน้ำปลาไว้ เฮ็ดปูดอง โอ้กินกระเทียมเป็นตาหอม น้ำลายแตกแล้วเหรอครับ เห็นต้มหน่อไม้กับได้กินตำส้ม นี่เดี๋ยวจะได้มาปรุงเครื่องกันเลยครับท่านผู้ชม เคี่ยเคี่ย เคี่ยเคี่ยปาดลงไป
ไปหาหมอไหม โรงพยาบาล
มะนาว มะนาวก็เห็นบ่ครับอยู่ข้างหลังเทิงๆผมพี่จะเป็นมะกอกน้ำมาไปกินรสครับบ่แพงหรอก ดกแห้ง มะนาว ลงไป โอ้น้ำไหลครับตอนบักนาวหน้าฝน ใส่สำนีก่อนครับเดี๋ยวมันสิเปรี้ยวครับบวด น้ำปลาร้า นัวๆครับลงไปหลายๆเลยน้ำปลาร้า ผงนัวลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> น้ำตาลปี๊บครับหน่อยนึง น้ำตาลปี๊บด้วย แล้วก็ปูดองครับผม โอ้หอมโน่งดีขนาดปูดอง ใส่ปูดองลงไปด้วย มาแซ่บๆนำกันกินหลายๆคนนี่โอ้ยสุดยอดแล้วครับ ปูดองกำลังนงๆ แกะกระดองออกเอาลงไปเลยครับ
เรียกป้าขาวมากินข้าวสิ
ปูดองลงไป ยำกุ้มๆหอมๆแบบปูดองผมมัก อิหยังกับมักแล้วว่าผม <laughs> เว้าเรื่องกินนี่มักกว่าซุแนวอิหยังสิมีความสุขคักกว่ากินแม่นบ่ครับท่านผู้ชม น้ำปลาครับหน่อยนึง ตำปูดองให้มัน นั่นจักหน่อยมุนจักหน่อยกัน เครื่องปรุงมีส่ำนี้ครับปรุงหมดครบหมดแล้วเด้ บักฮุงครับลงไปเลยบัดนี้โอ้โคกหน่อยพอครับ เต็มโคก หอมๆแซ่บๆแล้วมื้อนี้ ต้มนอจวด มาเลยครับมาเด้อกิน ตำบักหุ่งนำกัน โอ้กลิ่นหอมปูดองแขกขนาด น้ำลายแตกบ่อยากเว้าหลายครับน้ำลายสิฟงลงโคกเพราะว่า น้ำลายแตก เบิ่งท่านผู้ชมเป็นตาแซ่บบ่ ที่ ซิมก่อนครับซิมก่อน สุดยอดครับท่านผู้ชม พร้อมเสิร์ฟครับท่านผู้ชม ไม่ต้องปรุงหยังเพิ่มเลย เฮ้ย ที่เสียบแล้วกับต้มนอจวดครับนี่ มามาครับ ตำส้ม นี่หน่อจวดผมต้มอยู่นี่ครับ จะค่ำอีกกันนะ หน่อจวด โอ้ ฮ้อน ยังฮ้อนๆ อยู่เลยครับท่านผู้ชม โอ้ย เบิ่งต้มหน่อจวดผม โอ้ ฮ้อนฮ้อน โอ้ มันก็ฮ้อนเนาะ หาหน่อ สิหาหน่อน้อยๆ ก็บ่มี มันก็มีแต่หน่อใหญ่ๆ มันก็นานจืดแล้วครับนี่ เข้ากันเป็นหยังล่ะนี่ นี่ ขอซิมจักคำก่อนครับ ซ้ำเพิ่นหาพาเขา ลอยซิมกินก่อนจักคำก่อน อดใจบ่ไหวแล้ว แซ่บ